นนไปไม่พอเลยนะนน อ๋อ
That thing.
แววหลังแววหลังแววหลัง นนไม่เสกคิวเสกอะไรมาอีกเหรอ อยู่ได้เรื่อยๆเลย เฮ้ยใส่ โอ้ใส่อย่างเงี้ยอยู่ได้เรื่อยๆนั่นน่ะ
โอ้ย พอละ
จะร้อยสิบนาทีละ อยากจะรู้จังเลยถ้าถ้าถ้า survival เนี่ย มันจะมีหมดไหมเนี่ยถ้าสมมติว่าถึงจุดสูงสุดแล้วอะ
แล้วจุดสูงสุดมันอยู่เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
Machete here. Everybody grab a weapon.
เนี่ยก็สิบข้างหลังก็ได้ไปเอาที่ชุบมานะเหลืออีกทั้งสี่อันอ่ะ ไปท้าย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 ระวังเลย
ท้ายมา
แทงแทงมาแทงมาแทงมาถอยถอยมาถอยมา แทงสองเลย หน้าซ้ายหน้าซ้าย ซ้ายกลางซ้ายกลาง กลางเรียบร้อย
ตายหนึ่ง
ซ้ายซ้ายเอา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 ซ้าย เยี่ยม โอ้นนท์น่าจะตั้งแต่ต้นเลยนะว่าไหม น่าจะเรือตั้งแต่ต้นนะ <laughs> ไอ้อ่ะดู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 นาทีดีกว่า ทางมาหนึ่ง โอ้ยหน้าสองแล้วเว้ยเฮ้ย
อัดอยู่เหรอเนี่ย
เติมกระสุนปั๊บ หลังแม่งโล่งเลยเว้ยแทงหลังหนึ่งเว้ยแทงหลัง
ทางหลังทางหลัง
แทงหลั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 งหนึ่ง ไปไปหน้าไปหน้าไปเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ที่ชุบเหลือสามอันนะข้างหลังอ่ะ
อืม จากห้าเหลือสามเหรอ
เออ
ใช้ไปได้แค่สองเลย
Weapons over here.
พนันกันมาว่ามันถึงกี่นาทีอ่ะใครใกล้เคียงที่สุดอ่ะ เอาผม ผมว่าร้อยห้าสิบอ่ะอ่ะไม่น่าเกินอ่ะ
ร้อยสาม
ร้อยสาม ร้อยสาม
ร้อยสามสิบ
อ๋อร้อยสามสิบ อ่ะเราลองดูเราลองดูร้อยสามสิบร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ เหมือนกันอ่ะ อย่ายิงกันเองก็พอแล้ว ร้อยยี่สิบมีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ <laughs> มีใครจะให้มากกว่าผมไหมร้อยห้าสิบอ่ะ สองร้อยเย็ดโด้
โอ้ย
มึงเอ้ย ถ้าถึงเนี่ยเอาเลยห้าร้อยเดี๋ยวให้เลยห้าร้อยหน้าบ้าน
มาแล้ว
เปิดบ้านรับไปเลยนะห้าร้อยอย่างนั้นน่ะถ้าสองร้อยอ่ะ
เช็คหน่อยเช็คหน่อยสามร้อย
เฮ้ยแทงแทง โอ้เก้าสิบปิงขึ้นเว้ย ปิงร้อยแปดสิบละ ไม่แหลกเหรอ แหลกคนเดียวมั้งเนี่ยคนอื่นเขาปิงเหลืองกันหมดอะเขียว เอ้ยแทงแทงซ้ายแทงซ้าย เออ แหลกคนเดียวเว้ย ไอ้ผมอยากรู้นะตอนตอนที่จบหมดแล้วอ่ะแล้วถ้ามันรีใหม่อยากรู้ว่ามันฆ่าไปกี่ตัวคิวไปกี่ตัว ผมว่ามันสักกี่พันดีอ่ะสักห้าพันมั้งอ่ะซอมบี้นะน่าจะห้าพันนะ
มันดูยังไง
ยิงไปเจ็ดร้อยตัวเองพี่เก็บยิง นี่ไงมันขึ้นคิวอ่ะที่มันขึ้นคิวบวกอ่ะ
มัน มันขึ้นเองอ่ะ พันหนึ่งร้อยสิบห้า
เออ เจ็ดสี่เจ็ด หน้าจอก็เป็นคอมดิ เฮ้ยทางซ้าย
บ้านมา
เออเราก็ แอล ซี ดี ว่ะขอโทษ โดน โอ้ผมผมผมเท่าไหร่เดียวยี่ห้าดีกว่า <laughs> เท่ากันแหละ อันนี้หกเท่ากันเท่ากันโอ้ยแม่งเอ้ยโดนตบเลยทางหลังทางหลังเว้ยทางหลังเว้ย มึงมึงมึงตายมึงตาย กันหน้าดันหน้าดันหน้าเลย ทางหน้าทางหน้าทางหน้าหนึ่ง
หน้ามาแล้วตัวหนึ่ง
หน้าหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้าย หินหินหิน <laughs> ร้อยสิบหกแล้วเว้ย แม่ง
ร้อยยี่สิบนี่แพ้แล้ว
ไม่มันไม่มีทางไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่อย่างนี้แล้ว
ยังไงก็สองร้อย
คนไปคนไปเหลือที่ใครอ่ะเหลือที่เดวิดบอยคนเดียวเหรอ
เมื่อกี้ใครร้อยยี่สิบอ่ะ
โห เมื่อกี้ใครใครบอกแล้วยี่สิบผมบอกแล้วห้าสิบ
บอกร้อยสามสิบ
แพ้จ่ายเด้อแพ้จ่ายเด้อแพ้จ่ายเด้อ แพ้จ่ายเด้อ ไม่รู้ไม่รู้เบอร์โทรเบอร์โทร
เดี๋ยวให้ตับแล้วกัน
ไม่เอาไม่กินกินตับผู้หญิง ใครจะเหมือนไทยอะกินตับผู้ชายด้วยเว้ย
แทงหลุด
ใครกินใครกิน
เขากินตับผู้หญิงกันนี่กินตับผู้ชายไอ้บ้า ผู้หญิงเว้ย อันนี้อันนี้ต้องรันตัวหน่อย ไอ้ทางมาเอามา แฟนนอนผู้หญิงผู้ชายอ่ะ เอาดิเอาดิโธ่
เก็บปืนด้วย
เอาเอาฟังดิเอาดิเอาดิ อ่ะเดี๋ยวไหนไหนไหน แฟนหรือเพื่อน ไม่ไม่ไม่ใช่เราเรียกเพื่อนมา มันมันเหมือนดัดเสียงไงไม่รู้เลยอ่ะ
เออเหมือนดัดเสียง
เหมือนดัดเสียงไงไม่รู้อะ อะไรนะ เอาเพิ่งตื่นเหรอ อ๋อเหรอ โอ้ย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 เพิ่งตื่นด้วยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
อ่า
เป็นเกมแรก แต่นานมาก
อะไรนะเป็นเกย์แรก
เล่นมา
เกม
ใครเป็นเกย์วะ เอ้ยไม่ใช่แล้วล่ะมันไม่ใช่แล้วล่ะ มันมันไม่ใช่ ขาวดำยิงแม่งเลย ยิงเลยยิงเลยเอ้ยแทงหน้าหนึ่งเอ้ยแทงหน้าหนึ่งอย่าเพิ่ง
แทงมาแทงมา
เราคิวแม่งเล่นอย่างก็แม่งไม่มีค่าอะไรเลยอะ
พี่กายขาวดำอ่ะ
ขาวขาวดำ บ้าไม่ขาวดำไม่ไม่ใช่ ใครขาวดำก็ยิงเลยบอกเลย
ยิงเลยบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
อะไร
มาข้างหลังมาข้างหลังมาด้านหลัง
Guns here.
เฮ้ยตายศพหาย
เอาศพหาย
Everybody grab a weapon.
แป๊บนึงแป๊บนึง กำ
โอ้ย
ไปแทงหน้าแทงหน้าหนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งยิงก่อน ปาไฟเลยเดวิลบอยเดวิลบอยปาไฟไปข้างหน้าเลยปาไปไกลๆเลย โอ้ยจะไม่ถึงร้อยยี่สิบเอาดิปีนขึ้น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 
ร้อยสามสิบต้องร้อยสามสิบ
ไหนอะสเวท้ายอะ เดี๋ยวใคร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 จะตายบ้าง ใครจะตายบ้างใครจะตายบ้าง
โอ้ยแหลก
ไอ้แทงมาแทงมาโอ้ไม่ถึงแน่เลยเว้ยปีนขึ้นเว้ย
รู้ว่าแท็ก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ร้อยยี่สิบอย่าให้ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยขาวดำยังเก้าสี่ ดัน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 
ขาวดำแล้วแต่อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่ายิงอย่ายิง
เอาเร็วๆหน่อย
อย่ายิงนะ
เอาให้เกินร้อยสามสิบไม่ยอมไม่ยอม
ต้องร้อยสามสิบ
โอ้ยฮันเตอร์
อยากจะถามว่า มีมีใครจะให้มากกว่าสองร้อยนาทีไหมครับ
หลังหลัง
เอ้ยพี่เอเพหน้าหน้า แต่ผมผมชุบเลยดีกว่า มากกว่าแล้ว
แทงมาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
เออ เออเข้าใจอยู่ ยิงเก้าสี่แล้วกัน
โอ้
เชน
ย ตกใจ
ไปอยู่ข้างหลังข้างหน้าเต็มเลย อ่ะนอนยิงฮะถอยถอยถอยเดี๋ยวยิงหน่อย แต่เห็นแล้วตั้งได้ก็ยิงแล้วไง เอาศพหาย ศพหาย เปลี่ยนดิ
นี่ไง
เนี่ย เอ้ยทำไมไม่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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กราฟชุบทำไม
โอ้ยเชี่ย
จ๊อกจ๊อกจ๊อก
Unless you want to be picking your teeth up off the floor, stop shooting me. Nice shot.
มีเหรอเอาเข้ามาได้ไหมอ่ะ
แล้วเมื่อ เมื่อกี้ตังศพหายแล้วมาได้ไงอ่ะ แล้ว
ลองลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนตัวดูลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แล้วเมื่อ เมื่อเมื่อกี้มองเป็นตัวอะไร
Weapons over here.
นิกผมก็นิกโอ้โหแสดง นั่นไงย้ายมาเป็นผมแทน
เดี๋ยวผมไปเติมกระสุนแป๊บนึง ไปเก็บที่ชุบด้วยเก็บที่ชุบด้วยเก็บที่ชุบด้วย
โอ้ยร้อยยี่สิบได้แน่เลย
คานมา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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
คานได้คานได้คานมาเลย เอ้ยเชี่ยแทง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  เดี๋ยวผมไปช่วยเขาเองก็ได้ กันกันหน่อยกันหน่อยเดี๋ยวช่วยให้ ถอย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 
แทงข้างหลังแทงข้างหลัง แทงข้างหลัง
เฮ้ยแทงหลังเว้ย น่าใช่แล้วน่ะ น่าใช่แล้วมั้งไม่ถึงแล้ว
ร้อยสามสิบ
เป็นตัวเหรอ
ร้อยสามสิบแร่แร่
ที่ชุบไม่มี เออ ไม่เป็นไรเอาถึงที่สุด ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นได้แค่ไหนเอา
เปลี่ยนแล้ว ได้แล้วชุบได้ แล้วศพลงเลยไหน ไม่ได้ละ
ชุบไม่มีให้เก็บแล้วนะมีอยู่ที่ตัวแต่ละคนละ
โอ๊ยกระตุกแล้ว
ร้อยยี่สิบสี่ละ ปิงขึ้นปิงขึ้นไปสองร้อย
แหลกแล้วแหลกแล้ว
วัดตัดแหลกเลยเอ้ยอย่าขึ้นมาข้างบนดิข้างบนมันนั่น
เอ้ามันตู้โทรศัพท์นี่มันได้ไง
กันละ เอ้ยเดินหน้าหน้าโดนหน้าโดนหน้าโดน ไม่ จิบละแตกแล้ววงแตกแล้วแตกแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไม่น่าไหวหรอก จบแล้วนะ แหลกมากเลยอ่ะ ยื้อยื้อ